นะครับ มาชมการแข่งขันกีฬาพุ่งแหลนนะครับ รอบที่หนึ่งครับ คนที่หนึ่งครับ เท่าไหร่
หกจุดสามศูนย์
สิบหกจุดสามศูนย์ ไปคนที่สองครับ ฟาว คนที่สามครับ
วิ่งห้าคูณแปดสิบเมตรครับ รับรายงานตัวในเวลานี้เลยครับ ขอบคุณครับ ห้าคูณแปดสิบเมตรชายครับ รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีครับ รับรายงานตัวในเวลานี้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห อ่ะ ว่าจะเสียนได้ไหมนี่เสียนนี่บ่ โอ้ในไล่ตัวนะสิบเจ็ด ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์
ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ โอ้ โอ้โห โอ้สี่ยี่สิบสี่พุ่นบ่
ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันกรีฑา
ยี่สิบสามอ๋อยังหน่อยกว่าอีก ยี่สิบสี่
รายการที่สองหนึ่งหนึ่งประเภทวิ่ง
จุดสอง
แปดร้อยเมตร
ยี่สิบสี่จุดสองจุดหนึ่งเก้า
รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชาย รอบคัดเลือกพวกที่หนึ่งค่ะ
ยี่สิบสี่จุดหนึ่งห้า
หนึ่ง วิ่งแปดร้อยเมตร
กลุ่มเจ็ดคนที่สองครับ
รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชายพวกที่หนึ่งนะครับในรอบคัดเลือก
ทำคะแนนนำไว้แล้วนะครับ
มาร่วมชมร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับมีการแข่งขันกีฬาอยู่สองประเภทในสนามนะครับ เป็นการแข่งขันประเภทกรีฑาและก็พุ่งแหลนนะครับ
ว้าว กลุ่มเก้าคนที่หนึ่งครับ โอ้สักจึกเลย สิบแปด สิบหก
หกจุดหกศูนย์
กลุ่มเก้าคนที่สองครับ อืม ร้อยเมตรเลยปะ ซื้อโอ้โห โอ้โห เติร์ด
แสนเลย
โอ้เบิร์ดแห้ง
สุดเชิญ
ห่วย คนที่หนึ่ง
ตอนนี้นะครับรายการที่สองหนึ่งสองวิ่งแปดร้อยเมตร
ซู้ฟาว ที่สองของห้วยครับ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ รายการที่สองหนึ่งสามครับ วิ่งห้าคูณแปดสิบเมตร รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีชายครับ
จากผักไหมกล้วยกว้างครับ คนที่หนึ่ง โอ้โห
ลำดับ
ที่สองของผักไหมกล้วยกว้างครับ
คนที่สองรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีชาย รอบคัดเลือกนะครับ
โอ้โห คนที่หนึ่งของ กลุ่มอะไรนะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
ชืดโอ้โหไกลมาก
ท่านใดที่ทำเงินจำนวนหนึ่งหล่นหาย
มีลุ้นครับ โอ้ยี่สิบหก จุด
ยี่สิบหกจุดหกศูนย์
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
กี่คะแนนมาอันดับหนึ่งแล้วนะครับ อือหือ ต่อไปกลุ่มสิบหกคนที่สองครับ
เหล่าทัพนักกรีฑานะครับในตอนนี้ ซึ่งอยู่บนสนามที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นรายการที่สองหนึ่งหนึ่งวิ่งแปดร้อยเมตรพวกที่สองรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีชายนะครับ มาดูนะครับว่ากลุ่มเครือข่ายไหนนะครับจะ รับรางวัล เข้าเส้นชัย ลำดับที่หนึ่งนะครับ
ว้าว โอ้โอ้ ศิลาราชครับ
ต่อไปนะครับ
อืม
เป็นรายการที่
อ่ะ
รุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีหญิงนะครับ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ห้าคูณแปดสิบเมตรชายครับ ด้วยกว้างจานแสงทองครับรับ
ห้าจุดหนึ่งห้า
สิบห้าจุดหนึ่งห้า
รายงานตัวครับ
จบรอบที่หนึ่งครับ